ผู้ใดแสดงว่าก้อนหน้านี้พระเยซูทั้งหมดเนี่ยมากินเนื้อสัตว์ แล้วก็เครื่องในสัตว์ นะครับ คนที่มากินแนวนี้เนี่ย อ่ามันมีสารก็เรียกว่าสารพิวรินเนาะ กินเข้าไปเลยมันสะสมเลย สะสมหลายๆไปเอาไปมาแล้วปวดน้ำส่วนมากมันจะปวดน้ำคอนะครับสังเกตง่ายๆเลยมีอาการปวดบวมแดง แล้วก็ปวดออกห้อน อ่าอันนั้นคนละโรค โรคเก้ากับโรคกับโรคปวดขานี่คนละโรคส่วนมากผู้เฒ่าที่มีปัญหาเรื่องปวดคอปวดอย่างนี้เกิดจาก เขาเรียกว่าน้ำมันน้ำมันหล่อลื่นมันเสื่อมเนาะ ต้องไปเติมน้ำมันหล่อลื่นเรื่องนี้นะ <laughs> น้ำมันไขคอครับของเขาเนี่ย คือโดยธรรมชาติแต่ก่อนหน้านี้นะมันจะมีเหมือนคอเขาเนี่ยคอเขาเนี่ยมันจะมีอ่าเป็นกระดูกบางๆกระดูกกระดูกอ่อนนะมันจะมีกระดูกอ่อนกับกับน้ำเป็นตัวเชื่อมเวลางอขึ้นงอลงมันสิบ่ปวดตั้งสมัยเป็นหนุ่มแม่นบ่ แต่เฒ่ามาแล้วมันใส่งานมาโดดเลยมันหักกันมาเลยมันสึก กระดูกอ่อนน่ะมันสึกลงสึกลงมันบางกลายเป็นกระดูกกับกระดูกหักกันมันปวดระบาดเนี่ย นะครับมันจะเป็นลักษณะนะครับกลไกมันเป็นลักษณะนั้นเลยผู้ใดมาอบรมผู้สูงหมอหมออีบอกฟังอยู่เนาะนั่นแหละครับมันเป็นลักษณะนั้นนะที่มันปวดนะครับ โรคเกาต์นี่ก็คือถ้าถ้าไม่อยากเป็นนะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องในสัตว์ อย่ากินหลายกินตับกินปอด ส่วนมากสุภาพบุรุษสิเป็น เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากคันเขาบ้านคิดเวลาแม่บ้านใส่ตับให้ปอดเล่นมันโอ้อันตรายกัน <laughs> มันบ่ดีจังซี่ล่ะ <laughs> เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าต่อไปเนี่ยคันพ่อบ้านเขาบ้านผิดเวลาให้อย่าไปหาเอาตับมาปอดไม่กันกินมันจะเป็นโรคเกาต์บอกกันเด้อ เอาผักซี่ผักสะระแหน่ผักกาดไปเงินด่ากันที่หลัง หาตำผักซี่หาตำผักกาดไปเงินโอ้ยสุภาพได้ป่ะ <laughs> ครับผมนี่แหละหลักๆถ้าสมมติผู้ใดกินอ่าเครื่องในสัตว์ดูๆนะครับ มีโอกาสนะครับ เป็นโรคเกาต์ แต่ว่าบ้านเฮาว่าเกาดีเด้เนาะเกาดีสิบดีเด้แต่ว่าเกาแนวดีบ่ดีเด้ ถ้าเป็นแล้วต้องได้กินยานะครับแล้วก็ต้องรักษาเจ้าของอยู่ตลอดเวลามันขึ้นมานี่ ว้ายปวดจนยางบ่ได้เด้ครับ อยู่นี่บ่ทันมีผู้ใดเป็นเลยบ่ฮู้นะ คันอยากฮู้ลองเป็นมื้อนะ <laughs> บ่นะครับบ่อยากให้เป็นจักคนดอกขอให้สุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมื้อนี้เว้าก็คือพ่อแม่พี่น้องสิได้นำไปปฏิบัติให้ได้ว่าเออพยายามเลือกกิน อย่ากินหลายๆครับสมมุติว่าเออ แต่ละมื้อต้มตะตับกินอยู่ว่าบ่ทันโดนหรอก นะครับเครื่องในสัตว์ก็คือกันนะครับ เอาโรคเก่าผ่านไป ขออนุญาตเพิ่นคุยเลยเอาคุยมานำอยู่จำบ่ได้นะโรคหยัง <laughs> บอกไปบอกมาลืมไปแม่ ครับต่อไปโรคมะเร็ง เป็นตาย้านบ่โอ้ยฟังกระสือเป็นตาย้านนะ มะเร็งนี่เสียเป็นตาย้านที่สุด <laughs> โอ้ตับโลนะแม่แล้วโอ้ย ถึงเขามาเป็นมะเร็งที่ใส่กับพอดีแบบนะครับ เราอย่าลืมนะครับโอ้พอดีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเดี๋ยวอีกแค่น้อยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโนนธาตุเนี่ยสิมีการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนาะ ผู้ใดอายุสามสิบปีขึ้นไป แม่นแม่นบ่แม่นบ่ท่านมีผัวก็ต้องมาตรวจเนี่ยบ่แม่นว่าโอ้ยฉันบ่เคยมีผัวเดียวบ่ตรวจบ่ได้ สามสิบปีขึ้นไปมีภาวะเสี่ยงขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเรียกว่าอายุมาโดนเนาะโอกาสที่จะเป็นกระสูงนะครับแต่ว่ามือที่แรกอ่ากำหนดไว้วันที่สามสิบวันที่นี่เจ้าหน้าที่จาก ที่เขาจะสมมติตรวจเนี่ยเขาจะบ่ว่างครับก็เลื่อนอยู่แต่ว่าคงจะบ่เกินเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนอีกแจ้งอีกที่หนึ่งนะครับ อ่า มะเร็งเกิดจากยัง เกิดจากความผิดปกติของเซลล์นะครับเขาเรียกว่าเซลล์มันทำงานผิดปกติ แล้วส่วนมากเกิดมาจาก เกิดจากกินอาหารที่มีรส มันจัด ของดิบกับว่าของดิบเนี่ยมันมีส่วนแต่เป็นมะเร็งตับอะไรเนี่ยอันตอนนี้ที่คนกินปลาดิบนะ คนที่กินปลาดิบส่วนหนึ่งก็คือที่ที่เห็นเป็นมะเร็งเร็วกว่าเพราะวันพยาธิใบไม้ในตับมันอยู่ในตับแต่ว่า
ไปเอาเก้าอี้สี่ตัวนี้ออก
เวลานั้นมันเนี่ยไปรบกวนตับอยู่ตลอดเนี่ย
เก้าอี้ว่าง
พอมันหากินอยู่กับตับ มันอยู่หันแล้วมันก็จะรบกวนเอาไปมามันเกิดการระคายเคือง นี่แหละ มันก็เลยเกิดอ่าเซลล์มันก็ต้องต่อสู้มันหรอมันต้องต่อสู้กับพยาธิพยาธิไปกวนมันดูไปมามันบวมเหมือนบวมเหมือนโตขึ้น กลายเป็นมะเร็งตับจ่อยนะครับอันนั้นคือส่วนมากโดยธรรมชาติคนคนที่เป็นมะเร็งบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีพวกสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารฟอกขาว เคยกินบ่ผักกิริโอ โอ้มีคนได้กินหรอผักกิริโอเนี่ย <laughs> เครื่องในงัวไหมครับเกิดเกิดผักกิริโอก็เนาะ
เดี๋ยวกินแป๊บเดียวครับ
ถ้าเขาถ้าถ้าเขาใส่สารฟอกขาวที่มันอ่าถ้าเป็นโซดาไฟกับพวกมีปัญหาเนี่ย
ถ้าหมด ถ้าหมดกดอีก
แต่ถ้าเขา อ่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นสารฟอกขาวที่ เออผมจำไม่ได้แต่ว่าตัวนี้มันมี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 ผลนะครับถ้าเขากินเข้าไปได้ดู เออมันสะสมเนาะ มันก็จะเด็กเกิดเป็น มะเร็ง นะครับ แล้วก็บางคนกิน ผักเป็นว่าผักเขียวผักคือเขียวคืองามถ้าเขาฉีดยาฆ่าแมลงเสียนะครับนี่แหละเขากินเข้าไปสะสมไปเรื่อยก็จะกลายเป็นมะเร็งอีก คือส่วนมากมะเร็งมันจะมาเกิดมาจากนี่นะครับเกิดมาจากการได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายโดย ตั้งใจว่าตั้งใจกระซังนะครับ อ่าผมเคยตอนผมฝึกงานที่โรงพยาบาลเนี่ยแต่มีคนไข้คนหนึ่ง อ่าแล้วสื่อนายวิชัย ผมได้ไปดูแลเราแบบเดียวดูแลอยู่ตลอดทั้งตลอดแต่เรียนตัวเราอยู่สามสิบสี่ปีครับ เป็นมะเร็งโพรงจมูก ก็เป็นสางแยนะ คือคนเห็นแยเนาะสางแยก็สิก็สิสัมผัสกับอุปกรณ์ที่มันเป็นพวกสารเคมีอย่างของแย เฮ็ดงาน เฮ็ดเป็นสางแยอยู่ห้าปีตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็ง คือมันสะสมอยู่ตลอดสะสมอยู่ตลอดผมผมก็ได้ถามเราอยู่ว่าเราบ่รู้จักคำว่าต้องปิดดังปิดหยังอะนะคือตอนเฮ็ดก็สูดหายใจเอาอยู่ตลอดเอาไปมา แต่เรียนตัวกับเราก็เสีย ผมผมฝึกงานมาท่าน อ่าผมฝึกงานจบแล้วเราเราเสีย ต้องฉีดช่วงที่เป็นหนักๆนะต้องฉีดมอร์ฟีนเหมือนเลยครับเพราะมันปวดหลายอยู่บ่ได้ พาราเนี่ยเอาบ่อยู่นะครับ คือหมอหมอก็เรียนตัวคนไข้เนาะอันโดนๆเขาจะมาสั่งฉีดนะครับ ครับเอาวกกลับมาหามะเร็งนะครับ อ่าระยะแรกของมะเร็งเนี่ยมันสิบ่แสดงอาการเนี่ยสิบ่รู้จักได้ว่าเจ้าของเป็นนะครับ แต่เริ่มจากนั้นมามันสิมีให้สังเกตง่ายๆก็เริ่มเบื่ออาหารแล้ว เบื่ออาหารน้ำหนักลด ผอมลง ดำอืม ให้สังเกตได้เด้อเจ้าของผู้ใดอ่ะอืมอันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นบ่เป็นดอกมะเร็งแต่ว่าสิบ่แน่เพื่อน <laughs> นะครับมันนี่เป็นจังซั่นนะครับ แล้ววันที่นี่กินได้ไหมเสียบ่ให้เป็นโรคมะเร็งนะครับ อ่าโดยธรรมชาติบ้านเฮานี่ เขาเรียกว่าสารแคโรทีนเนาะ แคโรทีนที่เขาเรียกว่าเออเขาจะฮิตกันว่าเออ เออ เขาเรียกว่าที่ว่าไปเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะเคยฟังโฆษณามั้ยในทีวีส่วนมากเขาสิบอกกำลังคิดเลยครับ โดยธรรมชาติเกิดมาจากนี่นะครับแคโรทีนนี่สาร ที่มีสีสีอย่างสีส้ม เกิดอยู่น้ำผลไม้ที่มีสีส้มแล้วเพราะว่าจะเป็นบักฮุ่งสุกนะครับ ขันบักฮุ่งเขียวก็เป็นสีส้มเนี่ยบักฮุ่งสุกครับอันนี้ครับแคโรทีน อ่า โดยธรรมชาติคือให้กินหลากหลากสีเพราะว่าจะเป็นสีม่วงสีเขียวสีส้ม มีสีอย่างนี้ไหมสีแดงมีบอกผลไม้สีแดง อืมแม่นครับ บักพริกโอ้มันเป็นผลไม้เดียวนี้ <laughs> แต่พริกนี่ก็ดีครับพอดีของพริกที่หนึ่งมีส่วนในการช่วยเผาผลาญพลังงานเนี่ยพริกอะ พริกกระเทียมพวกนี้นะครับ จะกินได้หลายเป็นโรคกระเพาะอย่างเงี้ยนะครับคือคือหมายความว่าเกิดความพอดีนะครับ อ่า ถ้ากิน อ่าสารพวกนี้โดยเฉพาะให้เกิดความหลากหลายสีม่วงสีเขียวผักสีเขียวผลไม้สี ม่วง ผลไม้สีม่วงเนี่ยบักเขียดิ บ่สีม่วงนะ เออชมพู่ชมพู่กับสีม่วงครับจังสี่แหละครับให้พยายามกินคละๆกันไปให้หลากหลายนะครับ มันจีเขาเรียกว่ามันจะมีส่วนเป็นมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะเสียแถมว่าป่วยเป็นโรคมะเร็ง เนาะครับเนาะ เอาแล้วเราเรื่องโรคมะเร็งมาที่มีผู้ใดสงสัยทางนี้มั้ง โอ้มีแต่คน บ่มีผู้ใดมีสงสัยจักคนเลยเพราะว่า คือสิแม่นเข้าใจดี สรุปเลยเดี๋ยวผม เอา วกเข้ามาหาโรคอีกโรคหนึ่งนะครับ โรคอ้วน โอ้บ่ค่อยชอบไปเนาะผมฟังข่าวอยู่หมดเลยผม แกก็เป็นนักข่าวนะครับเสียชีวิตย้อนกินยาลดความอ้วนนะ เออไม่ชอบเนาะโอ้แสดงว่า ติดตามข่าวสารเรื่องเนาะ แมนครับคือผู้หญิงนี่ส่วนมากย่านแม่นบ่